โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Bobby .com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับสงกรานต์นะครับผมทุกคนไปเที่ยวไหนกันนะสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ส่วนมากก็โควิดนะครับก็น่าจะไปเยี่ยมครอบครัวหรือว่าอยู่กับครอบครัวนะสุขสันต์อยู่ในบ้านนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา เล่นออนไลน์นะครับทุกคนเดี๋ยวรับรางวัลก่อน โอเคมาดูว่าเราจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับก็ตกรอบไปนะครับผมนะก็ให้ลิเวอร์พูลเข้าไปลุ้นถ้วยนี้อีกถ้วยหนึ่งนะครับผมนะลิเวอร์พูลนี่มีลุ้นหลายถ้วยมากนะครับปีนี้นะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มทีมนะครับผมก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคมา สุ่มทีมกันเลยดีกว่านะครับ มาดูว่าจะเจอทีมแข็งหรือทีมโหดแค่ไหนนะทุกคน เฮ้ยสูสีนะครับทุกคนสูสีแต่ผมเหนือกว่า2ตัวนะเพราะว่ามีตัว90อยู่ ผู้รักษาประตูนะ โอเคมาฮะ เขามาในระบบ 4-3-3 หรือเปล่า 4-3-3 นะ เอาละครับเริ่มเกมแล้วครับ ผมมาในชุดสีฟ้านะครับ ซิตี้ ไปที่ปิเก้ครับ เฮ้ยโอ้โหทำไมส่งเบาจัง เฮ้ย เอาละครับบอลสวน โอเคไรสเตอร์ลิง ดักได้เอาละครับเป็นบอลสวนโตกับ จังหวะนี้มาแล้ว ที่เนย์มาร์ครับเนย์มาร์มีตรงกลางตรงกลางมีแกเรตเบลโอ้โห1-0ครับของซิตี้ โอ้โหจากแกเรตเบลครับลูกนี้ นี่ครับเนย์มาร์มีความเร็วครับแล้ว เปิดเข้ามาตรงกลางมี2ตัวนะแต่เป็นทางด้านแกเรตเบลนะครับที่ได้มงลูกนี้ครับเข้าไป เอาละครับขึ้นนำอย่างรุ่งเร็วครับ ในต้นครึ่งแรก แล้วจะมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ไม่ถึง เอาละครับบอลสวนกลับจังหวะนี้ทิ้งยาวมาให้กองหน้า เคลียร์ไปสบายครับ เปิดมา ที่คิวเดบอยเอาแล้วครับ ต่อให้ไลฮิสเตอร์ลิงโอ้โหสเตอร์ลิงช้า จังหวะนี้เอาแล้วครับขยันไปโฉกบอลมาได้ แล้วเปิดให้เนย์มาร์เอาแล้วครับเนย์มาร์ได้วิ่งควบขึ้นมา ตรงนี้ข้างในมี2ตัวครับกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาทางด้านแกเรตเบลโอ้ย มาจักรยานอากาศออกหลังไปเองครับลูกนี้ โอ้เป็นแกเรตเบลอีกแล้วครับที่ได้จบลูกนี้แต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ มา เล่นสั้นครับ เกือบเอายังได้อยู่เอาเลยครับแกเรตเบลเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ ยิงลูกนี้คู่2-0ครับจากแกเรตเบลครับคนเดียวเลย โอ้แกเรตเบลยิงคนเดียว2ลูกเลยนะจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ ยิงไปที่เสา2นะครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟครับลูกนี้ เอาละครับ เพิ่ง20 นาทีเองนะครับผม ทีนี้คาเซโล เปิดมาก็ ออกข้างไปครับ ปิเก้ ที่ชิเชนโก้ครับ ที่แกเรตเบล ชิงโก้ วิ่งไปแล้วเอาเลยครับผมจุดนี้จะได้เปิดเข้ามาหรือเปล่า โอ้โหโดนสกัดไว้ก่อน ฟานไดเปิดเคี้ยวออกมาครับแมนกับเนย์มาร์ ตรงนี้ฟานไดถึงก่อนครับ มาตรงกลางครับมาที่ เดบอย ชิเชนโก ต่อให้แกเรตเบลเลยครับผมตรงนี้ กลางมีใครหรือเปล่าเปิดเข้ามาเนมมาขึ้นมงโอ้โหติดเซฟ อยู่ที่ดิอัสเปิดเคลียร์ขึ้นมา โอเคแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับ ก็เป็นทางด้านซิตี้ครับที่ยัง ขึ้นนำอยู่2ลูกครับในช่วงครึ่งแรก เดี๋ยวดูครึ่งหลังกันต่อครับว่า ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะแก้เกมมายังไงนะครับ โอเคมาเนมา ที่โอ้โหส่งไม่ถึง โอเคแหงได้อยู่ครับบอลที่มาเน่ ส่งต่อเอาครับช่องนี้สวยครับ มามีตรงกลางมีเนมาโอ้โหแต่เป็นกุนเอากโลที่ได้ยิงครับแม่ แล้วหลุดออกหลังไปเอง โอ้ ยังไม่ได้ประตูที่3นะครับ เปิดขึ้นหน้ามา เฮ้ยเนมาโอ้โห หาครับ ตรงนี้จะได้สวน เคลียร์ออกมาครับผม เปิดยาวมา โหเคลียร์ไม่ขาดลูกนี้เอาแล้วครับที่ โรนัลโดจังหวะนี้ยิงหูติดเซฟ ยังติดเซฟครับ แล้วเปิดเข้ามาแล้วได้ยิงติดเซฟอีกครั้งโอ้โห super save ของอาริสันเนี่ยครับ เอาละครับได้สวนเดี๋ยวนี้จะได้หรือเปล่า ดักดีเหลือเกิน โอ้เขาเริ่มตัดบอลกลางได้นะครับทุกคน โอเค เขี่ยวมานี่ครับโอ้โหตัดบอลได้อีกแล้ว ทำชิงไปสวย เอาละครับกุลวิ่งแล้วจังหวะนี้เอาแล้วถึง ลึกเกินไปครับ ไม่ได้ เขี่ยวมา สวย จุดนี้บอลมาเน่ไม่ถึง แต่เขาก็เปิดศาสตร์ออกมาให้กองหน้าวิ่งนะครับ ห่างพอสมควร จุดนี้เห็นกุลวิ่งครับ ถึงหรือเปล่าโอ้โหไม่ถึง เคลียร์ออกมา ยังได้อยู่ครับทางด้านแกเรเบล เล่นกับคุณครับจังหวะนี้ มานี่เสียบอล เอาละ จังหวะนี้ส่งต่อ มาที่เนมา ควบขึ้นมา เข้ากรอบเขตโทษแล้วปาดเข้ามาตรงกลางแล้วโกเอา โก <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โห จานลูกนี้เอ้ยเอาเอวาเป้เฮ้ย2เสมอเลยนะเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยแล้วยิงคู่ติดเซฟยังครับ ยังไม่ได้เสมอครับโอ้โห แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางยิงโอ้โหไม่เข้า เกือบไปครับมา แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับเกือบโดนไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับโอ้โห โอเคครับดีที่จบเกมก่อนนะก็เอาชนะไป2-1ครับ แม่โอ้โหเกือบไปแล้วกองหลังเล่นงานแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ